แจ้งข่าวด่วนพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรกลุ่มนี้นะคะวันนี้Esan Zapจะพาคุณผู้ชมมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารจากสถาบันทั้งหมด 37 แห่งค่ะซึ่งความคืบหน้าล่าสุดในการจ่ายเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรกลุ่มนี้เป็นอย่างไรรับเงินเมื่อไหร่รับเงินอย่างไรทั่วประเทศค่ะเดี๋ยวเราไปติดตามข้อมูลข่าวสารกันในช่องหากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องEsan Zapค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศด้วยเช่นกันวันนี้Esan Zapจะพาคุณผู้ชมไปติดตามความคืบหน้าของพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยในการจ่ายเงินช่วยเหลือนะคะค่าตัดอ้อยสดหากคำนวณตามงบประมาณที่เคยได้รับค่ะก็จะประมาณ120 บาทนะคะคุณผู้ชมต่อตันเลยในส่วนของความคืบหน้าเงินช่วยเหลือค่าอ้อยสด120 บาทต่อตันในปีการผลิต 2564/65 โรงงานน้ำตาลแห่งประเทศไทยออกมาประกาศแจ้งข้อมูลข่าวสารผ่านทางเว็บไซต์นะคะว่า วันที่ 20 กรกฎาคม 2565 ที่ผ่านมาตัวแทนสถาบันชาวไร่อ้อย 37 แห่งค่ะได้เข้าพบเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเพื่อติดตามเงินช่วยเหลืออ้อยสด 120 บาทต่อตันผลการหารือสรุปเบื้องต้นคือ 1. เงินช่วยเหลือชาวไร่อ้อยค่าตัดอ้อยสดหากคำนวณตามงบประมาณที่เคยได้เสนอในอัตรา 109 บาทต่อตันโดยจะเสนอครม.ให้เห็นชอบนะคะ 2 ก็คือเงินช่วยเหลืออีก 11 บาทต่อตันทางกระทรวงอุตสาหกรรมจะหารือกับทางสำนักงบประมาณแล้วก็กระทรวงพาณิชย์เพื่อจัดสรรเงินมาให้ครบ 120 บาทต่อตันค่ะซึ่งข้อมูลข่าวสารนี้นะคะถูกเปิดเผยผ่านทางเว็บไซต์ Facebook ของโรงงานน้ำตาลแห่งประเทศไทยค่ะเอาละค่ะความคืบหน้าล่าสุดนะคะตอนนี้ยังไม่กำหนดวันที่จะนำเรื่องเสนอต่อคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาและก็เงินช่วยเหลือ 11 บาทต่อตันยังไม่มีกำหนดแหล่งที่จะมีการจัดหาเงินมาช่วยเหลือค่ะดังนั้นพี่น้องเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกอ้อยนะคะก็ต้องรอติดตามข้อมูลข่าวสารอย่างต่อเนื่องหากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ค่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ